สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านราคาถูกนะพี่เนาะพระราคาหลักร้อยมาเจอเจอพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สี่สิบห้า สวัสดียามเย็นวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ วันนี้มีพระพอสมควร มีพระมาแบ่งปันพี่ๆพอสมควรเลยพี่ อ้าว พระราคาหลักร้อย ภายใต้กติกาเดียวของเราก็คือ ขอแค่พี่ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ใจร้อนพี่โทรเลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และทุกคลิปที่ลงในช่อง YouTube ในช่องคอมเมนต์นะครับพี่ ลิงก์ที่ปักหมุดไว้เป็นลิงก์ที่เราสามารถแอดไลน์กันได้ พี่คลิกลิงก์นั้นได้เลยนะครับพี่นะ และสำหรับพี่ๆท่านลูกค้าท่านใหม่นะพี่เนาะ ลูก ลูกค้าท่านใหม่หรือลูกค้าท่านเก่า ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ ให้พี่ได้สบายใจเลยว่า พี่จะได้รับพระถึงมืออย่างแน่นอนนะพี่นะ อ่า พระถึงมือพี่อย่างแน่นอนนะครับพี่ วันนี้ยามเย็นๆ ยามเย็นๆวันศุกร์ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆอยู่พอสมควรเลยพี่ อ้าว ลองดูรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่ เอาแต่อย่าลืม แต่อย่าลืมพี่ก่อนจะไปรับชมนะพี่เนาะ ก่อนจะไปรับชม กราบ กราบพี่ๆจริงๆครับพี่ รบกวนพี่ๆจิ้มไลค์ด้วย จิ้มแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับพี่ และอย่าลืมนะครับพี่ พี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามช่องเฮงดีพระบ้านราคาถูกไว้นะครับพี่ เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนพี่ๆให้เข้ามารับชมอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะพี่นะ เอ้า ไปรับชมกันเลยดีกว่านะพี่เนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาพี่ ปึ๊บ โอเค รายการแรก รายการแรกเลยดีกว่าพี่ รายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ นี่ เหรียญเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษม สองห้าสามห้า เหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ หลวงพ่อเกษม สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปางนะพี่นะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า พี่นี่ เหรียญเจ้าสัว อย่างนี้พี่ เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดู นี่ โอ้โห พี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูนะครับ ชัดเจนดีไหมครับพี่ อย่างนี้ โอ้โห พี่ดู อือหือ ดูครับพี่ อ่า เหรียญเจ้าสัว สองห้าสามห้า นะพี่นะ เออ นานๆจะเจอทีนะพี่นะนี่ เหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อเกษมนะพี่นะ อ่า นานๆจะเห็นทีนะพี่ อ่ะ อย่างนี้พี่ชอบไหมเอ่ย พี่ชอบไหมครับ อย่างนี้ อ่า พี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูนะ อย่างนี้ เอา ด้านหลังหน่อย นี่เลยครับพี่ โอ้โห ด้านหลังเขาเป็นเหรียญ คล้ายๆเหรียญหล่อเงี้ยนะพี่นะ ความ ความคมชัดเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะพี่เนาะนี่แต่ประมาณนี้เลยพี่ประมาณนี้เลยพี่นี่ มีต่อโค้ดนะพี่นะมีต่อโค้ด นี่อย่างนี้ครับพี่ อ่าเขาทำคล้ายสไตล์หล่อโบราณใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยอืมคล้ายๆหล่อโบราณนะพี่นะนี่ อ่ะพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะนี่อย่างนี้พี่ เอา เหรียญเจ้าสัวเหรียญเจ้าสัวอย่างนี้ครับพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เปิดรายการแรกไม่แพงพี่ไม่แพงเนาะเอารายการต่อมารายการต่อมานะครับพี่โอ้โหพี่ดู จอบ จอบเล็กจอบเล็กหลวงพ่อเงิน จอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ๆท่านใดตามหาอยู่พี่พี่ๆท่านใดมองหาอยู่พี่จัดไปเลยครับพี่นี่ พี่ลองดูเนื้อหาก่อนพี่ลองดูเนื้อหาก่อนอย่างนี้ เนื้อหาอย่างนี้ครับพี่นี่ ลงกล้องนิ่งๆให้พี่ดูเลยให้พี่พิจารณาเลยครับพี่ ส่วนลึกลึกสุดใจเลยพี่นี่ ส่วนลึกลึกสุดใจเลยพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับ เนื้อหาประมาณแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่นี่อย่างนี้นะพี่นะ อย่างนี้นะครับพี่นี่โอ้โหพี่ดูตามสไตล์เหรียญหล่อโบราณพี่ลองดูครับนี่ หูปิ้นปลิ้นหูปิงปิ้นปิ้นอย่างนี้ครับพี่นี่ อย่างนี้เลยครับพี่นี่อย่างนี้นะพี่นะนี่ โอ้โหดูเนื้อหาพี่ดูเนื้อหาโลหะ พี่ลองดูเนื้อหาโลหะก่อนนี้อือหือพี่ชอบไหมครับพี่ชอบไหมครับนี่สไตล์การหล่อโบราณนี่สไตล์การหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่นี่อย่างนี้ อ่าพี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยอย่างนี้อย่างนี้เอา ประมาณนี้นะพี่นะประมาณนี้นะครับพี่เอ้า จอบเล็กหลวงพ่อเงินเนี่ย จอบเล็กหลวงพ่อเงินเอาห้าร้อยบาทอือหือห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ ห้าร้อยบาทพี่จัดไปจัดไป รายการต่อมาอือหือ แหวกม่านหลวงพ่อกวยพี่ หลังเป็นพระศิวลีนะณชาลีติ หัวใจศิวลีณชาลีตินี่พี่พระศิวลี นี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยนี่ครับพี่ นี่เนื้อหาแบบนี้พี่ เนื้อหาแบบนี้เลยพี่เนื้อหาแบบนี้เลยนี่พี่ อย่างนี้เขียวคกใช่ไหมพี่เนาะน่าจะใช่นะอย่างเงี้ยโอ้โหดู อ่าคลาสสิกดีพี่นี่ ประมาณนี้เลยพี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่นี่อือพี่ดู อ่าคลาสสิกดีพี่สวยดีสวยดีพี่อย่างนี้ นี่ครับพี่พระศิวลีอย่างนี้ครับพี่ นี่เลยอย่างนี้นะพี่นะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ทราบปีพศนะพี่นะ พี่ดูให้ชอบแล้วกันเขียวมรกตเขียวคกอย่างนี้เลยพี่เอ้าสวยดีพี่เอาสี่ร้อยบาท แหวกม่านหลวงพ่อกวยสี่ร้อยบาทครับผมนี่ โอ้โหรายการต่อมาพี่อ้าว เออไปเจอบ้านบ้านนี้เขามีอย่างนี้ พยัคฆ์พันล้านอื้อหือพี่ลองดู พยัคฆ์พันล้านหลวงพ่อพัด ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะพี่นะ ปั๊บ เอา อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยนะนี่ โอ้โหพี่ดู พยัคฆ์พันล้านโอ้โหดู การแกะลงยานี่พี่ดูอย่างก็ทำแบบมิติเลยนะพี่เนาะ นี่เนื้อปีกเครื่องบินลงยาขอบ ลุ้นประจำวันเจ็ดสีจีวร อย่างนี้พี่เนื้อปีกเครื่องบินอือหือดูพี่ดู พยัคฆ์พันล้านนี่ดูพี่ดูโอ้โห ลงยาสีน้ำเงิน ลงยาสีน้ำเงินนี่อย่างเงี้ยพี่โอ้สวยจังพี่เนาะเนื้อปีกเครื่องบินเบามากเลยพี่น้ำหนักน้ำหนักเบามากเลยนะพี่นะ น้ำหนักเบาจริงๆพี่เอ้าลองดูพี่ลองดูอย่างงี้นี่หลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดนี่พี่ดูนี่โอ้โหพี่ดู อ่าตามสไตล์พระใหม่นะพี่เนาะแกะบล็อกสวยงามพี่ลองดูนี่อือหือดู เหมือนรัศมีนะพี่เนาะเหมือนเส้นรัศมีสวยๆอย่างเงี้ยพี่ เนี่ย อ้าวพี่ลองดูนะครับหลวงพ่อพัดเนื้อปีกเครื่องบินนะพี่นะลงยาสีน้ำเงินจีวรส้ม มีหมายเลขไหม อือหือพี่ลองดูนี่ โอ้สวยงามนะพี่เนาะสวยงามนะครับพี่ผมมองไม่เห็นเลขนะพี่อาจจะต้องไปลุ้นเลขเอาหรือเปล่าเลขเขาอาจจะโดนบังอยู่ช่วงนี้หรือเปล่านะพี่นะ ผมไม่รู้ว่าเขามี number หรือเปล่านะพี่นะแต่น่าจะมีนะพี่นะลองดูพี่ลองดูเอาเหรียญหลวงพ่อพัดอย่างเงี้ยพี่เอาสามร้อยบาท เนื้อปีกเครื่องบินเอาสามร้อยบาทโอ้โหพี่เนื้อปีกเครื่องบิน หลวงพ่อพัดสามร้อยเท่านั้นพี่ลองดูพี่ลองดูนะครับพี่พยัคฆ์แสนล้านนี่เนื้อปีกเครื่องบินลงยาสีน้ำเงินสวยงามมากเลยพี่ซีลเดิมๆยังไม่ได้แกะซีลเดิมนะ นี่ซีลพระเดิมๆยังไม่ได้แกะพี่เป็นลุ้นเลขเอา พี่เป็นลุ้นเลขเอาเลยน่าจะมีเลขเลยพี่ผมว่านะผมคาดว่าน่าจะมี เลข number นะพี่นะโอ้โหต่อมาเนี่ยพี่ ปิดตาหลวงปู่โตะ ปิดตาหลวงปู่โตะพี่อือหือวัดประดู่ชิมพีดูพี่ดูเนื้อแน่นๆอย่างนี้พี่เนื้อแน่นๆอย่างนี้พี่อือหือดูแน่นปักเลยพี่แน่นปักเลยพี่นี่อย่างนี้ เนื้อแน่นปักเลยพี่ลองดูนะครับอย่างนี้ได้มาบ้านๆเลยพี่บ้านๆเลยอย่างนี้นะพี่นี่ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้พี่นี่ อ่าประมาณอย่างนี้พี่ประมาณอย่างนี้นี่ โอ้โหพี่ดู เนื้อโซนดำเลยพี่ เนื้อโซนดำเลยครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่นี่ ตัวยันคมๆชัดๆอย่างนี้พี่เอ้า พี่ลองดูนะครับนี่เนื้อออกโซนเข้มโซนดำมาเลยพี่นี่พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้พี่นี่อ่ะเอ้าลองดูพี่พระปิดตาเอาสี่ร้อยบาทอือ ราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ อ้าวสี่ร้อยเท่านั้นสี่ร้อยเท่านั้น โอ้โหดูพี่ดู รายการต่อมา สุดยอดเกจิเกจิอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรนะนิรันตรายเนาะพี่เนาะเหรียญยอดยอดนินิรันตรายเลยพี่นี่ดู หลวง ปู่ทวดหลัง หลวงหลวงหลวงพ่อทิมนะอาจารย์ทิมนะพี่ งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนี้เขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนศูนย์แปดใช่ไหมพี่ เหรียญเลื่อนศูนย์แปดพี่นี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังอาจารย์ทิมศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนี่พี่ดู หน้าตาคมชัดเนี่ยพี่เนาะหน้าตาคมชัดโอ้โหพี่ดูนี่ คมชัดมากพี่รายละเอียดคมชัดแบบไม่ต้องห่วงเลยครับพี่นี่รายละเอียดคมชัดมากครับพี่นี่โอ้โหผิวเหรียญนี่พี่ดูเป็นเส้นวิ่งนี่เลยพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะนี่ดูซุ้มกระหนกแบบนี้ซุ้มกระหนกแบบนี้ พี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะนี่อย่างนี้เลยพี่หน้าตาคมชัด หน้าตาคมชัดเสมาคมคมชัดๆอย่างนี้พี่นี่ดูนะครับพี่ ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่แจ้งน้องได้เลยนะพี่นะนี่อย่างนี้ครับพี่นี่อาจารย์ทิมอือหือพี่ดู คมชัดดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยคมชัดดีไหมครับพี่อ่าลองดูนะพี่นะนี่ตัวหนังสือเนี่ยพี่ต้องไม่ต้องห่วงเลยคมคมชัดๆอย่างนี้พี่คมคมชัดๆอย่างนี้นะครับพี่นี่ อาจารย์ทิมอย่างนี้พี่นี่อือหือพี่ดูหน้าตาคมชัดดีนะพี่เนาะหน้าตาคมชัดดีครับพี่เอ้า หลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมศูนย์เลื่อนศูนย์แปดอย่างเงี้ยพี่เอาหกร้อยบาท โอ้โหหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่หกร้อยบาทเท่านั้นครับอ่ะพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะโอ้รายการต่อมา สายเครื่องรางพี่อือหือพี่ดูใหญ่สะใจไหมครับพี่อันนี้ดูนิ้วผมนะนี่พี่ดูเกือบสามนิ้วพี่สองนิ้วกว่าอ้าวอย่างเงี้ยพี่ นี่เลยพี่ น่าจะเป็นไม้อะไรสักอย่างเนี่ยพี่ โอ้น่าจะเป็นไม้ไม้อะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจนะแต่น่าจะเป็นไม้ดีแหละผมว่านะพี่เนาะไม้ดีที่เขานำมาแกะเสืออย่างเงี้ยครับพี่ไม่ทราบคณาจารย์นะพี่นะผมดูว่าเท่เลยพี่นี่ใหญ่ปึกเท่เลยพี่นี่มีรอยจาน อย่างนี้พี่อักขระจานอักขระแบบนี้นี่รอยจานอักขระแบบนี้อ่างานแบบไม้เท่ไปอีกแบบนะพี่นะเท่ไปอีกแบบนึงนะพี่นะนี่เออได้มาอย่างนี้เลยพี่บ้านๆเลยพี่ อ่า โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกงานพุทธศิลป์นี่พุทธศิลป์ นี่พี่รอยจานชัดเจน เนี่ยพี่ไม้อย่างเงี้ยไม้อย่างนี้เลยไม้อย่างงี้ไม้อะไรเนี่ยผมผมไม่ผมไม่ชำนาญเรื่องไม้ซะด้วยนะพี่นะอ่ะพี่ลองดูเลยพี่นี่ อ่าพี่ลองดูนะครับ นี่ ลองดูเลยเขามาแกะพี่เขามาแกะเป็นเสืออย่างเงี้ยพี่แกะเป็นเสืออย่างเงี้ยมีรอยจานอย่างเงี้ยพี่เอาพี่ลองดูนะครับ เอาให้พี่ชอบแล้วกันอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ เอาพี่ชอบเลยละพี่เพราะว่าผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วผมก็ไม่รู้จะตีเข้าเป็นอาจารย์ไงอะไรด้วยนะพี่นะผมดูว่าเออคลาสสิกดีพี่เท่ดีพี่อืมดูพี่ดูตัวใหญ่ๆเสือแกะอืมดูพี่ดูอย่างนี้เลยพี่ แกะจากไม้มาเลยพี่แกะจากไม้มาเลยพี่เนาะอืมดูพี่ดูอย่างนี้นี่เอาประมาณนี้นะพี่เนาะประมาณนี้พี่เสือไม้แกะอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทครับพี่โอ้โหพี่ลองดูนะครับอย่างนี้ อ่าเท่ดีพี่ไม้ชิ้นใหญ่นะไม้ชิ้นใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะพี่นะ ใหญ่เลยละใหญ่เลยอะพี่ลองดูเนี่ยอ่าในกล่องกล่องหลวงพ่อพัดเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยโอ้โหเกือบใหญ่เท่ากล่องหลวงพ่อพัดเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ย อ่ะพี่ลองดูนะครับพี่นี่เสือตัวห้าร้อยพี่ห้าร้อย เอา ตะกุตะกุดตะกุดตะกุดไม่ทราบที่ตะกุดไม่ทราบที่แต่ว่าดูพี่ดู เห็นไหมเอ่ย นี่ พี่ดูรอยจานซะก่อน พี่ดูรอยจานซะก่อนนี่ครับพี่ โอ้โหจานได้สวยงามมากเลยครับพี่รอยจานจานได้สวยงามมากเลยครับพี่ข้างนอกนี่เป็นแผ่นตะกั่วนะพี่เนาะเป็นแผ่นตะกั่วนะครับพี่อ่าดูโอ้โหตีตารางเขียนอักขระยันลงไป อ้าวพี่ลองดูนี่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  โอ้โหดูพี่ดูนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ยนี่อย่างนี้พี่ แผ่นตะกั่วม้วนกี่รอบเนี่ยพี่ลองดูนะครับพี่ ถ้าขี้ออกมานี่แผ่นเบลเลอร์นะผมว่าเนี่ย นี่ครับพี่อาจจะลงกล้องให้พี่ดูรอยมือหน่อยเผื่อพี่จะเข้าเผื่อพี่จะรู้เนาะว่าลายมือของหลวงพ่ออะไร เผื่อพี่ทราบเผื่อพี่ทราบผมไม่ทราบพี่พี่ถ้าพี่ทราบพี่จัดไปเลยเดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือตัวไหนดีนะ เอ้า ก็ว่าถูกทางนะเมื่อกี้ ก็ไม่ถูกอยู่ดีทำไมยิ่งบิดยิ่งผิดอ้าว ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย เดี๋ยวตั้งสมาธิก่อน อ่าประมาณนี้เจอแล้ว นี่ครับพี่นี่อ่ะพี่ลองดูนะครับนี้ตัวการจานอย่างนี้พี่ตัวรอยจานอย่างนี้ นี่ประมาณนี้พี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยอย่างนี้ เนี่ยพี่ลองดูลองดูนะพี่นะนี่รอยจานอย่างนี้เลยพี่ อ่ะประมาณนี้พี่ตะกรุดเนี่ยพี่ตะกรุดตะกั่วอย่างเงี้ยพี่ไม่ทราบที่นะพี่เนาะไม่ทราบที่จริงๆพี่เอา ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อ้าวใกล้จะหมดแล้วพี่ใกล้จะหมดแล้ว ต่อมารายการต่อมานะพี่นะรูป อ่ะไปพร้อมกันเลยดีกว่า ล่นเวลาหน่อย รูป หลวงพ่อนายกับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งหลวงพ่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เอ้า นี่ครับพี่อย่างเงี้ยพี่รูปเงี้ยคลาสสิกดีพี่นี่ ตะกรุดด้านหลังสามดอกอย่างนี้พี่ตะกรุดสามดอกพี่ตะกรุดสามดอก อย่างนี้เลยครับพี่ อ่าพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ย นี่รูปอย่างนี้รูปอย่างนี้หลวงพ่อนายกับหลวงพ่อมุ้ยอย่างเงี้ยพี่อ่ะพี่ดู ชอบไหมเอ่ยอย่างนี้พี่เอาองค์ละสามร้อยบาท เอาองค์ละเอารูปละสามร้อยบาทพี่นี่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอาไวๆเลยพี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพี่ๆนะนี่เลยพี่สามร้อยบาทตะกรุดด้านหลังสามดอกแบบนี้ พี่ชอบหลวงพ่ออะไรพี่บอกผมเลยนะพี่เนาะรูปหลวงพ่อนายหรือหลวงหลวงพ่อมุ้ยนี่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้าไปต่อไปต่อไป รายการสุดท้าย รายการสุดท้ายของวันศุกร์ของเย็นวันศุกร์นะพี่นะโอ้โหพี่ลองดูนี่ ไฮไลท์เลยนะพี่ไฮไลท์ได้เลยนะพี่นี่ครับพี่ นี่ หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วสองห้า หนึ่งแปดหรือศูนย์แปดขอดูหน่อย เห็นไหมเอ่ย หนึ่งแปดนะพี่นะสองห้าหนึ่งแปด เหรียญป้องอ้อย เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มสองห้าสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะนี่พี่ลองดูนะครับพี่ดู รายละเอียดคมชัดดีนะพี่เนาะโอ้โหไม่ต้องห่วงเรื่องของความละเอียดความคมชัดนะพี่คมชัดดีจริงๆพี่อ้าวพี่ลองดูเลยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูดีกว่านะพี่เนาะนี่ อือหือพี่ดู คมชัดดีไหมครับ คมชัดดีไหมครับพี่นี่พี่ลองดู อ่า หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เพิ่มเหรียญป้องอ้อย นี่พี่ดูริ้วจีวรแบบนี้อือหือดูพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีนะพี่นะรายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่เหรียญป้องอ้อยเหรียญป้องอ้อยอย่างนี้ นี่อ่าสวยดีพี่สวยดีนะครับ อ่ะพี่ลองดูอย่างนี้ ด้านหลังล่ะนี่พี่ลองดูตัวยัน นะโมพุทธายะอือหือพี่ลองดู นี่คมชัดดีนะครับพี่เนาะคมชัดดีพี่หลวงปู่เพิ่มสองห้าหนึ่งแปดโอ้โหพี่ดูเส้นสายฝนวิ่ง เต็มเลยพี่ เส้นสายฝนวิ่งเต็มเลยครับพี่นี่นี่ เห็นไหมเอ่ยตัวหนังสือนี่อย่างนี้ครับพี่ เอ้า ครบรอบสามสิบสามปีมูลนิธิเพิ่มวิทยาวัดกลางบางแก้วนะพี่เนาะนี่ เหรียญป้องอ้อยสองห้าหนึ่งแปดหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเอา หกร้อยบาท เหรียญป้องออยเอาหกร้อยบาท สัญญาณรัวๆมาแล้วครับพี่ แสดงว่า อี พี ที่สี่สิบห้า นำเสนอครบหมดแล้วนะครับพี่ เอ้า พี่ลองดูนะครับพี่ ลองดูนะครับพี่ นำมาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยนะครับพี่ นำมาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยเลย พี่ลองดูนะครับ ชอบรายการไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะครับพี่ อ่ะ นี่ประมาณนี้ พระมีประมาณนี้พี่ เย็นวันศุกร์กับเย็นวันศุกร์ ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ชอบองค์ไหนทักทายน้องได้เลยครับพี่ เอานำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ เอาวันนี้ เฮงดีพระบ้านราคาถูกนะพี่เนาะ ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ วันนี้หากพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ยังไงแล้วพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนะครับพี่เข้ามารับชมแล้วเนี่ยอุดหนุนน้องได้พี่ไม่เป็นไรพี่ราคาหลักร้อยนำมาแบ่งปันราคาหลักร้อยครับพี่อ่ะไม่รบกวนพี่ๆแล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ